ปอเปี๊ยะนะคะปอเปี๊ยะ แซ่บๆอันนี้แหนมเจนะครับผมแหนมเจทำจากเห็ดอร่อยๆนะครับ ชุบแป้งกรอบๆสวัสดีครับนำเสนอนะครับผมของหวานแปะกล้วยมะพร้าวอ่อนแปะอันนี้แกงฟักใส่ เอ่อมะนาวดองนะครับผมอร่อยอร่อยนะครับ ผัดมะเขือยาวนะผม เต้าหู้ แซ่บๆเต้าหู้ผัดขิงนะครับ เต้าหู้ผัดขิงผัดขิงแซ่บๆแกงฟักนะครับผมแกงฟัก อันนี้เป็นแคปนะผมแคปเจ อร่อยอร่อยนะครับนี่พริกซีอิ๊วพริกซีอิ๊วทดแทนเขาเรียกว่าน้ำปลานะผมประมาณนี้เนาะ เออแซ่บๆ ใส่พริกขี้หนูหน่อยมันจะหอมนะครับผมบีบมะนาวนิดนึงใส่น้ำตาลนิดหน่อยอันนี้ป่นนะครับผม ป่นแซ่บๆป่นปลาเจใส่เห็ดด้วยแซ่บๆอร่อยอร่อยนะครับ